สวัสดีค่ะ วันนี้จะบันทึกรายการค้าในโปรแกรม smartbiz 366 วันที่ 20 มกราจัดทำใบขออนุมัติจัดซื้อสินค้า เพื่อจะซื้อสินค้าจากบริษัทไฮไฟโอเรียไทยจำกัด มีรายการคือลำโพง 2 เครื่อง เครื่องละ 2,000 บาท และตู้เย็น 1 เครื่อง เครื่องละ 12,000 บาท และทีวี 1 เครื่อง เครื่องละ 8,000 บาท หากซื้อครบ 15,000 บาท จะได้ส่วนลด 1,000 บาทค่ะ เข้าไปในโปรแกรม smartbiz 366 ค่ะ เลือก Procure to Pay ค่ะ เข้าไปที่ทำใบขอซื้อสินค้าให้ผู้จำหน่าย เพิ่มค่ะ วันที่เอกสาร เปลี่ยนเป็นวันที่ 20 เดือน 1 ชื่อผู้จำหน่าย เลือกบริษัทไฮไฟโอเรียไทยจำกัด ชื่อสินค้าเลือก ลำโพง 2 เครื่อง เครื่องละ 2,000 บาท เพิ่ม ตู้เย็น 1 เครื่อง เครื่องละ 12,000 บาท และทีวี 1 เครื่อง เครื่องละ 8,000 บาท หากซื้อครบ 15,000 บาท จะได้ส่วนลด 1,000 บาท ยอดสุทธิ 24,610 บาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว จะบันทึกรายการค่ะ หน้านี้เป็นการจัดทำขอใบอนุมัติการจัดซื้อสินค้า จากบริษัทไฮไฟโอเรียไทยจำกัดค่ะ